ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปราสาทแล้วนะคะ ซึ่งปราสาทตรงนี้เป็นเป็นปราสาทใหม่ของดิสนีย์นะ ทั้งหมดตอนนี้ในดิสนีย์เนี่ยมีทั้งหมดห้าเอ่อหกที่นะ ที่เนี่ยเป็นที่หกใช่ไหมที่ที่หก ปราสาทเนี้ยชื่อว่า Enchanted Bookstore เอ่อ Castle นะ ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบเป็นปราสาทที่ใหญ่มากเป็น Enchanted Book อะคือ มันจะไม่เหมือนปราสาทที่อื่น เพราะที่อื่นอะไม่ว่าจะเป็นที่เอ่อฮ่องกงอเมริกาหรือว่าที่เอ่อโตเกียวนะทุกๆแล้วก็ฝรั่งเศสอ่ะจะเป็นเจ้าหญิงจะเป็นปราสาทของเจ้าหญิงนิทรากับเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านะคะ แต่ที่เนี่ยจะเป็น Enchanted Book Store เอ่อ Castle นะ ซึ่ง ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
ที่นี่เป็น enchant อะไรใหม่ดิ
อันนี้เป็น Enchanted Enchanted Book Castle นะคะ ค่ะแล้วข้างหลังของเราก็คือจะเป็นสถานที่ที่ให้เด็กๆอ่ะได้มาพบกับเจ้าหญิงนะคะ ซึ่งเราต้องต่อคิวเข้าทางด้านนั้น คือเขา keep character จริงจังมากอ่ะ น่ารักมาก ชอบอ่ะ ฟินอ่ะ เจอเจ้าหญิงเบลด้วยอ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในปราสาทกันแล้วนะ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเดินตามมา เดี๋ยวเราจะพาแนะนำไปเรื่อยๆนะคะ ข้างในปราสาทก็จะเป็นโถงกว้างนะคะ สามารถเข้าได้หลายทาง แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์แบบเป็นรูปอ่ะ คือมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเอากระเบื้องเขาเรียกว่าอะไรโมเสสอะมาทำเป็นลายเจ้าหญิงนะคะ อันนี้จะเป็นทีน่า เป็นเจ้าหญิงกบ Princess and the Frog ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูอันอื่นกัน คนนี้เป็นเบรฟ เบรฟจะผมแดงนะคะ อันนี้เป็น Frozen ส่วนคนนี้คนสุดท้ายแล้วเป็นชื่ออ่าราพันเซลจาก Tangled นะคะ อันนี้จะเป็นห้อง Bibbidi Bobbidi Boo นะคะ ซึ่งให้เด็กเนาะเด็กๆอ่ะมาสามารถมาแต่งตัวเป็นตัวละครเจ้าหญิงได้จากห้องนี้นะคะ ซึ่งก็อยู่ในปราสาทนั่นแหละนะ เดินเข้ามาจะอยู่ตรงผนังฝั่ง ฝั่งเทียน่านะ อยู่ฝั่งเทียน่าเดินเข้ามาจะเป็นห้องนี้จะมีป้ายนี้ อ่านว่าบิมบดี้บอมบดี้
When you feel like you're ready to go.
คือตอนนี้นะคะ น้องๆก็คือแบบว่า เด็กๆเนี่ยเขาจะถ่ายรูปเขาจะแบบเล่นลูกโป่งกัน เราก็ไปขออาศัย ลูกโป่งของเด็กๆนะ คือเขาเล่นอยู่ข้างหลังเราเองเนี่ยแหละ เราก็มายืนอยู่ข้างล่างเขาแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอ โอ้มุ้งมิ้งมากค่ะตอนนี้ คือทริปอย่างหนึ่งของคนที่มานะ เราไม่ต้องซื้อลูกโป่งเอง แต่เราไปเดินตามเด็กที่เขาเล่นลูกโป่ง แล้วเราก็จะได้รูปถ่ายที่สวยงามนะคะ ทุกคน อันนี้คือทริปหนึ่งอย่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ Garden Imagine of Imagination หรือ Imagination Garden เนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้แล้ว ตอนนี้เรากลับมาอยู่ตรงข้างหน้าตรงกลางอีกรอบ เรากำลังจะเดินไปที่สวนข้างหลังเป็นปราสาท สวยมาก หนาวมากด้วยอากาศแบบให้ feel เหมือนตอนเหมือนแบบเป็นเจ้าหญิงจริงจัง เพราะว่าตอนนี้หนาวมากอ๋อตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ Garden of the Twelve Friends ซึ่งก็คือเป็นสวนของแบบว่า สิบสอง นักษัตรอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่ามีใครบ้างทั้ง สิบสอง นักษัตรนะ ใครเกิดปีอะไรกันบ้าง ก็จะเริ่มที่ปีชวดก่อนนะคะ ซึ่งก็คือปีหนูและชูไทเรมี่ อันนี้เป็น Web of the Blue Ox นะคะ เรื่องนี้เกิดไม่ทันเหมือนกันนะไม่รู้จัก ทิกเกอร์ ทิกเกอร์จากปีขาลนะคะ หรือปีเสือนั่นเองนะ อันนี้ปีกระต่ายหรือทัมเปอร์จากเรื่องแบมบี้นะคะ ทัมเปอร์ มูชูจากมู่หลานปีมะโรง หรืองูใหญ่นั่นแหละ ปีมังกร อันนี้คาจากปีมะเสงนะคะ ซึ่งก็คือปีเกิดแอมเอง คานี่มาจาก The Jungle Book นะ ถ้าเกิดว่าในภาคก็คืองูตัวใหญ่ ๆ ที่จะกินที่จะกินเมาคลีนั่นแหละนะ คนนั้นแหละ ตัวนั้นแหละคา ปีม้า ปีม้ามาด้วยแม็กซิมัสจากลาพันเซลค่ะ ปีแกะนะคะจอลลี่ฮอลิเดย์แลมซึ่งมาจากเรื่อง Mary Poppins ค่ะ อาจจะเกิดไม่ทันกันนะเด็กๆ อันนี้ปีลิงอาบูจากไออาภาษาอะไรอะอาลาดินเหรอใช่ไหมจำชื่อจริงไม่ได้ อ่ะอาลาดินสามปีสุดท้ายค่ะ ปีไก่จากอารานาเดล อันนี้ชื่ออารานาเดล อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันมาจากเรื่องอะไร เขาบอกมาจากโรบินฮูด เป็นไก่ พลูโตปีหมา อันนี้ก็เป็นตัวละครหลักของดิสนีย์แลนด์อยู่แล้วนะคะ ของดิสนีย์ของมิกกี้เมาส์นะ แล้วคนสุดท้ายแฮมจาก Toy Story ค่ะ ปีหมูนั่นเอง โอเค เราก็แนะนำครบแล้วนะคะ Garden of the Twelve Friends ถ้าเกิดตรงเข้ามาจากทางเข้านะ เดินตรงเข้ามาจะอยู่ตรงข้าง เอ่อ อยู่ข้างหลังม้าหมุนอะเดินเข้ามาเลยนะ เป็น Garden of the Twelve Friends หรือ สิบสอง นักษัตรนั่นแหละ เอาไปดี ป่าป่านิดนึงนะ แบบเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไร คือชอบดิสนีย์อย่างหนึ่งอะคือพอเข้าโซนหนึ่งไปนะ ดนตรีแบบก็จะเปลี่ยนไปเลยอะโซนนี้ก็จะเป็นแบบอยู่ใน jungle มากแบบป่ามาก ไอเราก็อยู่ข้างในโซน เออโซนแบบป่าเขาๆนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราช่วงนี้อันนี้เราจะไม่ได้เข้าไปเล่นของเล่นแล้วนะ แต่เราจะเดินถ่ายรอบๆให้ทุกคนดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นนะ มันจะเป็นเหมือนล่องแก่งอะที่เป็นแบบเป็นจานหมุนๆน่ะ ที่เรานั่งแล้วมันก็จะหมุนไปตามรางน้ำอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาจะไหลลงมาเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้อากาศที่นี่ก็ประมาณ สิบสาม องศานะ คือเก่งมากถ้าจะมาเล่นล่องแก่งตอนเนี้ยคือโคตรหนาวอะอันนี้ก็คือล่องแก่งนะ คือเขาก็จะใส่หมุนๆ แล้วก็ลงมาตามน้ำแบบนี้นะ แต่อากาศตอนนี้ สิบสาม องศาได้มั้ง เขาคือผู้ใจ เขาคือผู้กล้าของเรา ที่จะลงไปเล่นนะ ป๊อปคอร์นกระป๋องละ สามสิบห้า หยวน คูณ ห้า เข้าไปนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นกระป๋อง ก็ หกสิบห้า หยวน หมวกมิกกี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หยวนนะ ก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ เจ็ดร้อย บาทใบละ เราเก็บเงิน เจ็ดร้อย ไว้ดีกว่าเนอะ ไม่ต้องใส่หรอก ไป เดี๋ยวเราเดินดูต่อ และตอนนี้นะเราก็เดินเข้ามาในโซนของแจ็คสเปโร่แล้วเพราะเราได้ยินเพลงแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ มาเลยมาเลย Shipwreck Shore ค่ะแล้วตอนนี้ก็เป็นเครื่องเล่นของ Pirate of the Caribbean นะคะ ต้องต่อคิวเข้าไปอ่ะ เราเลยไม่เข้านะ เดี๋ยวเราเดินไปดูโซนอื่นต่อ แต่ว่าให้ดูเฉยๆว่านี่คือทางเข้าเป็นแบบนี้นะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ต่อคิวซื้อ pretzel มิกกี้ pretzel เป็นหน้าตาอย่างนี้
มิกกี้ Pencil.
นี่นะคะหน้าตาของมิกกี้ pretzel ใหญ่เท่าหน้าเลย อันละสามสิบหยวนนะสามสิบหยวนค่ะสามสิบหยวนก็ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ตอนนี้เราต้องกินแล้ว เพราะว่าเราหิวมาก เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้ที่เห็นขาวๆนั้นคือเกลือ เป็นเกลือเค็มๆนิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอกินก่อนนะคะ นี่เราก็อยู่บนสะพานที่ข้างล่างจะเป็นสวน Alice in Wonderland นะคะ แต่เราจะไม่ได้เข้าไปเพราะมันต้องใช้เวลารอประมาณห้านาที ตอนนี้เรากำลัง running out time แล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นสวนของ Alice in Wonderland ภาค movie นะ ไม่ใช่ภาคการ์ตูนแอนิเมชันนะคะ จะบอกว่าเราโชคดีมาก เพราะว่าตอนแรกเรากะว่าเราจะมาไม่ทันพาเหรดแล้วนะ แต่ว่าตอนที่เรากำลังจะเดินออกจาก park นั้น เราก็ได้มาเราหลงทางไปเดินผ่านปราสาทอีกรอบนึง เราก็เลยได้เจอกับขบวนพาเหรดนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตั้งแต่ต้นนะ แต่ว่าก็คือได้ได้ได้แบบได้ดูอยู่อ่ะ ก็คือได้เจอบ้างมีภาพบางส่วนนะ เดี๋ยวแอมจะตัดกลับไปให้ดูนะคะ ว่าภาพขบวนบางส่วนน่ะเป็นอย่างไรนะ
这就是我所说的奇妙的日子。
สวยมากคุ้มมาก รู้สึกดีมาก แล้วคือตัวละครที่เขาแบบมา cast ที่เป็นแบบว่าที่เมืองจีนอ่ะ คือเขาก็แบบ acting ดีมากสมกับคำที่เป็นคำว่าดิสนีย์มากนะคะ คือ คือดีมากอ่ะ แล้วคือ ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกจากสวนแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากจากดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ คือเราโชคดีมากที่เดินไปเจอขบวนพาเหรดพอดีเราก็เลยได้ดูบ้างบางส่วน แต่คือไม่ได้ดูทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็ถือว่าประทับใจมากเพราะ cast acting คือ acting ดีมาก cast นี่ก็คือเอ่อตัวเอ่อ staff นะที่แบบว่าทำตัวให้เป็นแบบเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ acting เหมือนมากแบบเออดีอะคุ้ม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบคิดว่าแบบเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์นั้นแบบเออจะสกปรกหรือเปล่าเพราะเป็นเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ย คือ park สะอาดมากแล้วเราจะเห็นได้ตลอดทางเลยว่าเราจะมี cast ก็คือ
女士们、先生们、小朋友们，
เดี๋ยวแอนต้องอธิบายก่อนว่า cast เนี่ยก็คือ staff ของทางดิสนีย์นะเขาจะเรียกว่า cast
再过十五分钟，上海迪士尼乐园
cast เนี่ยจะแบบเดินเก็บ
将在奇幻童话城堡舞台
กวาด ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะเห็นแบบ
为大家隆重上演金色童话盛典。
ขยะบ้างแต่คือ cast จะเก็บแบบด้วยความไวมากนะ park จะสะอาดมากไม่ได้แบบ
为确保各位来宾的安全与舒适，演出前以及演出过程中，
รู้สึกแย่เลย แล้วก็ที่เราเคยเห็นว่าแบบ
请不要在观赏区吸烟。
คนจีนจะทำตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
现在，请大家做好准备，
คือเขาก็ต่อคิวเหมือนเรานะ อาจจะมีแบบ
体验金色童话盛典的缤纷与奇妙。
พยายาม จะช่วงชิงพื้นที่บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าทั้งหมดอะไรเงี้ยทุกอย่างก็ต้องแบบตามคิวตามอะไร
演出将在十五分钟后隆重开始。
ซึ่ง
谢谢大家。
ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นประสบการณ์ที่ ดีค่ะสำหรับการเข้า
Ladies and gentlemen,
มาดิสนีย์
boys and girls, in just fifty
แลนด์ครั้งแรกนะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม
of Golden Fairy Tale Fanfare,
Alpagie Senpai ด้วยนะคะ สำหรับวัน นี้ต้องขอบคุณมาก
beginning in just fifteen minutes.
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Thank you.
ตอนนี้เขากำลังเปิดธีมเบลนะ ใน Beauty and the Beast คือชอบมากอ่ะ คือส่วนตัวแอมอะแอมเป็นคนที่ชอบ ชอบดิสนีย์มากอยู่แล้ว แล้วคือแบบพอได้เข้ามาจริงๆ ก็รู้สึกดีมาก เราอยากเก็บให้ครบนะ เราจะพาอัลปาจี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนชาว Alpagie Senpai ไปเที่ยวให้ครบนะคะ สัญญา เพราะว่านี่คือความฝันของเราเลย คือการเที่ยว theme park ให้ครบทั่วโลกนะ ไม่รู้เราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเดินจากปราสาทออกมาเรื่อยๆนะคะ จะทำสำเร็จไหม ก็ต้องฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของแอมต่อไปด้วยนะคะ ดีใจมากอ่ะ ไม่อยากกลับเลยอ่ะ บ๊ายบายกำลังจะกลับแล้ว จริงจังกำลังจะออกจากประตู <laughs> เอาไว้อาวรณ์มากตอนนี้ ไปแล้ว